สวัสดีครับ ผมเป็นคนนครสวรรค์ครับ เมื่อสักสิบกว่าปีก่อน ตอนผมเรียนจบใหม่ๆ ช่วงนั้นผมเที่ยวกลางคืนเกือบทุกคืน มีเพื่อนกินเหล้าเข้าผับตลอด จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งในผับ เธอสวยมาก และอายุไล่เลี่ยกับผม ผมเลยบอกเพื่อนว่าชอบ จะจีบ แล้วผมก็จีบเธอติดด้วยสิครับ ช่วงนั้นผมหลงเธอมากๆ ถึงขนาดพาเธอเข้ามาอยู่ที่บ้านเลย แต่เธอเป็นคนนิสัยขี้เกียจ ตื่นสาย งานบ้านไม่ทำ จานชามไม่ล้าง เอาแต่ใช้เงินเที่ยวเตะไปเรื่อย แม่ผมไม่ชอบเอามากๆครับ และเธอก็ทะเลาะกับแม่ผมบ่อย จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกับแม่ผม จนผมทนไม่ไหว เลยเอ่ยปากไล่เธอออกไปจากบ้าน เธอไม่ร้องไห้เลยครับ แถมยังชี้หน้าผมกับแม่ แล้วก็พูดจาอาฆาตเอาไว้ว่า แล้วพวกมึงจะได้เห็นดี กูไม่เอาพวกมึงไว้แน่ แล้วเธอก็เก็บข้าวของออกจากบ้านไป ช่วงนั้นแม่ผมห้ามผมเที่ยวกลางคืนอีก เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เธออาจจะจ้างคนมาทำร้ายผมก็ได้ ผมก็โอเคครับ ไม่ไปก็ไม่ไป เลยได้อยู่แต่บ้าน ถ้าเหงาก็ซื้อเบียร์ขึ้นมานั่งจิบที่ห้อง เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสองอาทิตย์ จนคืนหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นครับ วันนั้นผมรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ คือมันตัวร้อนๆ เหมือนจะเริ่มเป็นไข้ อาบน้ำก็ยังไม่หาย ก็เลยกินยาแล้วก็เข้านอนตั้งแต่สองทุ่ม ผมดิ้นไปดิ้นมา นอนไม่หลับ อยู่ๆ ก็คิดถึงเธอคนนั้นขึ้นมาดื้อๆ ทั้งๆที่ก็ไม่เคยคิดถึงเธอเลย ตั้งแต่เธอออกจากบ้านไป ผมลุกขึ้นจากเตียงไปดื่มน้ำที่ตู้เย็น อยู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีลมพัดมาปะทะที่ตัววูบหนึ่ง รู้สึกแรงมาก ผมหันไปมองที่หน้าต่างห้องครัวก็เห็นว่ามันเปิดอยู่ ก็เลยเข้าใจว่าฝนใกล้จะตก ลมเลยพัดแรง ผมก็เลยเดินไปปิด แล้วก็ขึ้นห้องไปนอนต่อ ใช้เวลาสักพัก ผมถึงจะหลับ แต่แล้วผมก็มาสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้ง ผมนอนตะแคงอยู่ แต่มันรู้สึกเหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างหลังผม คือได้ยินเสียงหายใจชัดเจน ดังฟืด ฟืด ยาวๆ ช้าๆ เป็นจังหวะ ผมเริ่มใจไม่ดีละ สักพัก สิ่งที่อยู่ข้างหลังผม มันก็ดึงมือผมไป รู้สึกได้ถึงความเย็น เหมือนเอามือไปแช่ในน้ำเย็นยังไงอย่างนั้น ผมรวบรวมสติ เด้งตัวขึ้นมา แสงไฟจากโคมไฟบนหัวนอน ทำให้มองเห็นรอบๆห้องได้ แต่มันก็ไม่มีอะไร ห้องว่างเปล่า ตอนนั้นผมไม่กลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าตกใจมากกว่า ยังคิดเอาว่าคงจะฝันไป หรืออาจจะเกิดจากอาการพิษไข้ก็เป็นได้ เช้ามาผมก็ไปทำงานตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอตกกลางคืน ผมมักจะเจอกับเหตุการณ์แบบเดียวกันที่ผมเล่าไปข้างต้น แรกๆก็คืนเว้นสองสามคืน แล้วก็กลายเป็นคืนเว้นคืน จนหลังๆมาผมเจอทุกคืน และคืนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงครับ คืนนั้นผมเข้านอนตามปกติ สวดมนต์ก่อนนอน พอกำลังเคลิ้มจะหลับ ไอ้สิ่งนั้นมันก็มาอีกแล้ว คราวนี้มันจัดหนักผมเลย มาทั้งรูป กลิ่น ทั้งสัมผัส คือมันมานอนกอดผมเลยครับ ผมเหลือบหางตามอง รูปร่างมันเหมือนคน ตามตัวมีแต่แผล เหมือนพวกแผลไฟไหม้ ดำๆ แดงๆ ทั้งหน้าทั้งตัวเลย กลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นเนื้อเน่าไม่ไหม้เค็มๆ ตลบอบอวนไปหมด ผมนี่แทบจะอ้วกให้ได้ และยิ่งไปกว่านั้น มันมากระซิบข้างหูผมครับว่า เรารักเธอนะ เรารักเธอนะ แล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะเหมือนเยาะเย้ย จนผมแสบแก้วหูไปหมด ผมกลัวจนร้องไห้ ฉี่แตก คือกลัวจนสลบไปเลยอะครับ มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว จับไข้อีกรอบไม่ได้ไปทำงาน แต่ผมก็ยังไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง กลัวว่าแม่จะเป็นห่วง ช่วงนั้นผมไม่อยากให้มีกลางคืนเลย พอตะวันตกดิน ผมไม่อยากจะเข้านอน บางคืนฝืนไปถึงตีสองตีสาม ให้มันง่วงจัดๆ จนสวิตช์ตัดไปเองแล้วค่อยนอน บางครั้งก็ไม่รอดครับ มันยังตามรังควานผมอยู่ตลอด จนผมเริ่มโทรม เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนหนักเข้า ผมถึงกับไม่นอนบ้านละครับ พอเลิกงานกลับบ้านมาอาบน้ำกินข้าวกับแม่เสร็จ ก็ต้องโกหกว่ามีงาน แล้วก็ขับรถออกไป ขับไปจนกว่าจะง่วง แล้วก็อาศัยจอดนอนตามปั๊ม ตามที่จอดรถของโรงแรม อพาร์ตเมนต์ หรือที่ที่เขาให้จอดฟรี เป็นแบบนี้อยู่หลายวัน แต่ก็แปลก ที่ผมนอนในรถกลับไม่เจอเจ้าสิ่งนั้น แต่ผมก็ไม่ไหวครับ ร่างกายมันทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ ไปหลับตอนทำงานอยู่เป็นประจำจนถูกตำหนิ เสียงานเสียการ เสียสุขภาพกาย เสียสุขภาพจิต เพื่อนๆ เริ่มบอกว่าผมเริ่มพูดคนเดียว ซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวเลย ได้แต่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม พอผมกลับมานอนที่บ้าน ผมก็เจอไอ้สิ่งนั้นอีกทุกคืน เชื่อไหมครับ ผมร้องไห้ หัวเราะ ชกกำแพง เหมือนกับคนเสียสติ จนแม่ผมนึกว่าผมเป็นบ้า ต้องพาไปรักษาที่จิตเวช พอผมเล่าเรื่องนี้ให้หมอฟัง หมอก็บอกว่าผมคิดไปเอง เครียด และมีอาการของโรคซึมเศร้า ก็เลยให้แต่ยานอนหลับมากินก่อน ตอนนั้นผมเสียงาน โดนเลิกจ้าง เพื่อนฝูงไม่คบเพราะคิดว่าผมบ้า มีแต่แม่เท่านั้นที่คอยดูแลผม ช่วงนั้นผมคิดอยากฆ่าตัวตายจริงๆ คือมันกลัวจนถึงขีดสุดแล้ว จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมขับรถออกจากบ้านไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย จนเริ่มรู้สึกว่าคอแห้ง เลยแวะซื้อน้ำดื่ม ขณะที่กำลังเลือกน้ำในตู้ หูผมก็ได้ยินเสียงคนแก่สองคนคุยกัน จับใจความได้ว่า ลูกเขยของฉันนะ โดนเมียน้อยทำของใส่ เกือบจะตายแล้ว ดีนะ ได้อาจารย์ช่วยไว้ทัน เท่านั้นล่ะครับ มันเหมือนกับพระมาโปรด หรืออะไรก็แล้วแต่ เหมือนกับเทปกอย้อนกลับไป นึกถึงคำพูดอาฆาตของเธอคนนั้น ผมเริ่มคิดว่า หรือผมอาจจะโดนของจริงๆ ผมเลยไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปหาป้าสองคนนั้น แล้วก็ถามว่า อาจารย์ท่านนั้นอยู่ที่ไหนเลยครับ ป้าแกก็ทำหน้างงๆ แต่แกก็บอกที่อยู่กับผมมา บอกว่าชื่ออาจารย์สมบัติ เป็นหมอไสยศาสตร์ แก้มนต์ดำต่างๆ ผมรีบจดที่อยู่ทางไปอย่างละเอียด พอกลับมาบ้าน ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่ตกใจแทบจะร้องไห้ แถมบอกว่าทำไมไม่รีบบอก ปล่อยจนถึงขนาดนี้ ไม่ตายไม่บ้าก็บุญแล้วลูก วันรุ่งขึ้นผมกับแม่รีบออกจากบ้านไปตามที่อยู่ของอาจารย์สมบัติทันที ทางไปค่อนข้างไกลและกันดารมาก ออกจากตัวอำเภอไปไกล แถมต้องเข้าไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีถนน มีแต่ทางลูกรังและคันนา กว่าจะไปถึงเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับ พอไปถึง ผมก็เล่าทุกอย่างให้อาจารย์สมบัติฟัง อาจารย์แกนั่งหลับตาอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกว่า โดนจริงๆ ของแรงมาก เป็นของพวกแขก ถ้าไม่แก้อาจจะถึงตายหรือไม่ก็เป็นบ้าได้ แล้วอาจารย์แกก็บอกให้ผมเตรียมของมาในวันรุ่งขึ้น มีไข่ไก่หกฟอง ธูป เทียนขี้ผึ้งแท้ บุหรี่ หมากพลูแล้วก็น้ำเปล่า วันรุ่งขึ้นผมกับแม่กลับมาหาอาจารย์อีกครั้ง อาจารย์บอกให้ผมถอดเสื้อถอดกางเกง แล้วให้นุ่งผ้าขาวม้า ทำพิธีขั้นแรก อาจารย์ให้แม่ของผมเอาไข่ไก่ที่ซื้อมาหกฟอง มาวนรอบๆตัวผม ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วจากนั้นอาจารย์ก็ตอกไข่ใส่กะละมังให้ดู เชื่อไหมครับว่า ไข่ทั้งหกฟองที่ตอกออกมานั้น ทั้งหมดเน่าหมดเลย มีเป็นหยดเลือดบ้าง ไข่แดงแตกออกมาเป็นสีคล้ำๆบ้าง ซึ่งก่อนมาผมเป็นคนไปซื้อไข่มาเองจากเซเว่น มันจะเน่าได้ยังไงทั้งหกฟอง แถมผมก็มองอาจารย์อยู่ตลอด เพราะเคยได้ยินได้ฟังมาเหมือนกัน ไอ้พวกเล่นกลสลับของอะไรแบบนั้น แต่นี่คืออาจารย์แกทำให้ดูกันแบบเห็นๆ รับไข่จากมือของแม่ผม แล้วก็ตอกสดๆให้ดูเลย ผมกับแม่เชื่อจริงๆแล้วครับ ว่าผมโดนของ พอตอกไข่เสร็จ อาจารย์ก็ให้ผมไปนั่งที่นอกชาน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เหยียดขาและพนมมือ แล้วอาจารย์แกก็สวดคาถาอะไรสักอย่างที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง สวดอยู่นาน พร้อมกับทำน้ำมนต์ไปด้วย ขณะที่สวด อาจารย์ก็ถือมีดดาบยาวเท่าศอก ค่อยๆเอามาวางที่หัว หลัง แขน และขา เหมือนแตะๆ ทำแบบนั้นสลับกันไปมาอยู่พักใหญ่ จนผมเริ่มรู้สึกเวียนหัว มีเสียงในหูวิงวิง เหมือนจะเป็นลม เสียงสวดของอาจารย์ยังคงก้องกังวาน ผมรู้สึกขนลุกซู่ตลอดเวลาสวด ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีสาเหตุ ขณะที่ผมกำลังนั่งมึนๆงงๆอยู่นั้น ก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมากระทบที่หลังผมอย่างแรงสามครั้ง ดังปึก ปึก ปึก ทำเอาผมเจ็บและจุกมาก สักพัก ผมก็ถูกน้ำเย็นๆราดลงบนหัวโคมใหญ่ ตอนนั้นผมรู้สึกโล่ง เหมือนมีอะไรบางอย่าง ไหลออกไปจากตัว ไปถึงปลายเท้า มันรู้สึกโล่งสบาย หูหายอื้อ ตาสว่าง สมองปลอดโปร่ง เหมือนคนที่นอนมาเต็มอิ่ม แล้วอาจารย์ก็มาตบไหล่ผม บอกให้ลุกขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า พอผมจัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ก็มานั่งฟังอาจารย์ แกบอกว่า ของที่เอ็งโดนเป็นของแขก มันใช้ผีตายโหงที่เผาไม่ไหม้มาเล่นงานเอ็ง อาจารย์รู้ว่าใครเป็นคนทำ และได้ส่งมันกลับไปแล้ว แต่เอ็งไม่ต้องรู้หรอกว่าใคร แค่ทำบุญให้มากๆก็พอ อาจารย์ยังบอกอีกว่า เอาน้ำมนต์ที่ทำให้ไปพรมให้ทั่วบ้าน อาบ ดื่ม เพื่อไล่ไอ้ผีพายออกจากตัวผมและบ้านให้หมดสิ้น เป็นเวลาเจ็ดวันก็จะไม่มีอะไรแล้ว ผมกับแม่ก็เลยลาอาจารย์กลับ แม่ส่งเงินให้อาจารย์หลายพันบาท แต่อาจารย์แกไม่รับ บอกว่าขอค่าครูแค่เจ็ดบาทเท่านั้น ผมอึ้งและศรัทธาท่านมากๆ ขากลับ ผมถามแม่ว่าอาจารย์แกทำอะไรผม ทำไมถึงรู้สึกเจ็บๆที่หลัง แม่ก็บอกว่าอาจารย์เอามีดดาบฟันลงไปกลางหลังสามครั้งติดๆกันอย่างแรง ขนาดแม่นั่งห่างๆ ยังได้ยินเสียงชัดเจน แม่ก็ตกใจเหมือนกัน พอกลับมาถึงบ้าน เปิดเสื้อดูหลัง ก็พบว่ามีแค่รอยแดงจางๆเท่านั้น ซึ่งมันแปลกมาก เพราะว่ามีดดาบคมซะขนาดนั้น แถมยังฟันซะแรง แต่กลับไม่เข้าเนื้อผมเลย ผมเข้าใจว่า ไอ้ตัวที่ถูกฟันคงไม่ใช่ผม แต่คงเป็นไอ้ผีตัวนั้นต่างหาก แล้วหลังจากวันนั้น ผมก็ไม่ได้เห็นไอ้ผีตนนั้นอีกเลยครับ ขอบคุณครับ